ใบบักนาว หอม มันจะเครื่องหอมๆ เท่านั้น แซ่บอีหลี ข้าวคลุกหมูสามชั้นสมุนไพร หรือข้าวขยำหมูสามชั้นสมุนไพรยั่วๆ จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เอจะพามากินแบบว่า อาหารว่างอีกหรือเปล่า ไม่ใช่ พี่น้องจ๋า ข้าวหม้อบักใหญ่พี่น้อง เอจะคลุกข้าวให้เบิ่งอีกเลยจ้ะ เบิ่งข้าว เอ๊ะ พี่น้อง ฮ้อนๆ เลยเด้ เบิ่ง โอ้โห ควันออกเลยจ้ะ อ้าว เบิดบ่เนี่ย อ้าว สามทัพพีเลยแหละพี่น้อง อย่างแน่แม่นบ่ จะมาคลุกอีหยังให้พี่น้องเบิ่งไว้บ่ ข้าวคลุกหมูสามชั้น อันนี้เอาไปรวนใส่กับน้ำเปล่า แล้วก็ใส่รสดีไปหน่อยนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวส่วนผสมมีอะไรบ้างก็จะบอกเนาะ ไปทำตามสูตรได้จ้ะ นี่ กินมั่ว เครื่องสมุนไพร ข้าวคลุกหมูสามชั้นในเครื่องสมุนไพร ก็จะมีต้นหอม ไอ้พริก พริกแห้งซอย หัวหอมซอย แล้วก็กระเทียมซอย ใบมะกรูด ตะไคร้ ข่าเด้อจ้ะ คลุกสมุนไพร ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้ว่าได้สูตรมาจากไหนแม่นบ่พี่น้อง ขี้มั่ว อันนี้คือมั่วจ้ะ มั่ว อันนี้จะใส่พริกป่นเพิ่มอีกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่พริกแห้งไปแล้วก็ นี่จ้ะ ใส่พริกป่นเพิ่มไป นี่ ผงนัวเด้อจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย นี่ผงนัว ใส่ลงไป ใส่พอประมาณ มีหยังเนี่ย โอ้ เส้นอันนี้ ว่าแม่นเส้นผม เส้นไอ้ อันนี้เขาเอิ้นเส้นอีหยัง ตะไคร้ อ่ะ เขย่าน้ำปลาร้าด้วย อันนี้กินยี่ห้อแม่เหรียญเลยจ้ะ จะย่านเค็มหลายแม่นบ่ อ่ะ ประมาณนี้ โอ้ เสียดายผงชูรสก็เป็นเนาะ อ่ะ เสียดายผงนัว บ่มีไอ้นั่น ไม่ต้องใส่ผงอันนี้ละ ก๊อบแก๊บนี่ละ เค็มบ่เนี่ย บ่เค็มดอกเนาะ ไปใส่หน่อยเดียว เฮาใส่ไอ้น้ำปลาร้าไปจักหน่อยก่อนจ้ะ ถ้าเค็มแล้วมันเอาคืนยาก เพราะว่าจืดแล้วแบบ เฮาสามารถใส่เพิ่มได้ไหม คลุกไปโลดพี่น้องจ๋า เฮาคลุกเสร็จเฮาก็ซิมได้จ้ะเนาะ มันหนาวๆ จังซี้พี่น้อง อ้าว เดี๋ยวสิซิมแบบนี้ว่ามันพอดีบ่ หอมเครื่องสูตรนี่ไหม คือเป๊ะแท้ พี่น้อง น่ากินไหม หลายปะ งูเงี้ยว ใบบักนาว แล้วก็ไอ้หยังก็ใบกะเพรา แพว ผักแพว ใส่ลงไปโลดพี่น้อง ตกแต่งให้สวยงามเนาะ ใบมะนาวนี่ ใบบักนาวหอมเด้พี่น้อง มากิน ใบมะนาว นี่ก็ผักแพวนะคะ นี่ อันนี้ใบกะเพราจ้า นี่จ้า พี่น้อง สวยงามไหม โอ้ โปรเฟชชั่นอลมาก พี่น้อง น่ากินบ่ เรียบร้อย ข้าวคลุกหมูสามชั้นสมุนไพร หรือข้าวขยำหมูสามชั้นสมุนไพรยั่วๆ จ้า พี่น้อง มาแบบ โอ้ย พี่น้องจ้า แซ่บแท้ อื้อหือ หอม มีความหอมข่าตะไคร้ ขิง ใบมะกรูด อื้อหือ เผ็ดอยู่ อื้อหือ แบบ ข้าวสามทัพพีพี่น้อง เผ็ดอ่ะ คือเผ็ดแท้ อื้อหือ ใบบักนาว หอม หอมอ่ะ สมุนไพรมีประโยชน์นะพี่น้อง เผ็ดร้อน อื้อหือ ผักแพว หอม มันจะเครื่องหอมๆ เท่านั้น อื้อหือ เป๊ะมาก ลองเบิ่งเลยจ้ะ แซ่บอีหลี ใบกะเพรา แซ่บ โอ้ กรอบ หัวหอม ฉุน หัวหอมใส่หลายครับพี่น้อง ฉุนขึ้นสมองเลย มีความหอมสมุนไพรทุกชนิด หอมมาก เบื่อกับข้าวใช่ไหม อยากกินแบบว่า เมนูคลุกๆ ให้มันเสร็จทีเดียวเนาะ นี่แหละ แนะนำเลยจ้ะ เครื่องสมุนไพรมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยจ้ะ กินเข้าไป ของมีประโยชน์ ใบกะเพราคลุกเนี่ย ขี้มูกกะพร้อม แซ่บ อร่อยมากอะ ยอมรับเลย สูตรมั่วๆ ของดิฉัน อื้อหือ ลิปสติกก็หลุด หลุดหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือ อร่อย มีประโยชน์เลยพี่น้อง สมุนไพรกินไปด้วย แต่มันจะเผ็ดมาก หอม บ่เบิดเลยเนี่ย เผ็ด อื้อหือ อร่อย เผ็ดร้อน เผ็ดทั้งพริก เผ็ดทั้งร้อน ว่าเผ็ด อิ่มแล้ว <laughs> ว่าเบิด คำสุดท้าย ไม่ไหว ครับ ไว้กินตอนเที่ยงได้ แซ่บ ครับ เผ็ด อิ่มนะจ้าพี่น้อง อยากถ่ายคลิปนี้ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเลยจ้า สวัสดีจ้า